ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมในวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในช่องของ FomefommeLog เองนะครับก็ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมในวันนี้เนี่ยโฟมจะมาพูดถึงเรื่องราวของแป้งฝุ่นนั่นเองนะครับเพราะว่าบอกเลยว่าตอนนี้นาทีนี้เนี่ยเรื่องของแป้งฝุ่นเรื่องของความสวยความงามเนี่ยมันไม่ได้จำกัดเฉพาะเพศใดเพศหนึ่งหรือเฉพาะเพศหญิงอีกต่อไปแล้วเรื่องของแป้งฝุ่นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยสามารถหน้ามันได้โกโก้ในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ สาม How to เลือกแป้งฝุ่นสำหรับผู้ชายสายลุยนะครับผมจะเป็นอะไรกันบ้างไปชมพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอเท้าความก่อนเลยนะครับผมว่าผิวผู้ชายหลายๆคนรวมถึงผิวของโฟมเองเนี่ยมันก็มี condition ผิวที่แตกต่างจากผิวผู้หญิงออกไปนะครับผมซึ่งผิวโฟมเองเนี่ยก็จะเป็นผิวที่ค่อนข้างมีรูขุมขนกว้างแล้วก็เป็นผิวที่มีความมันหรือว่าเรียกว่าหน้ามันนั่นแหละ <laughs> แล้วก็พวกริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเริ่มเยอะจากความแบบว่าอายุของเราอะไรแบบเนี้ยความโรยราตามวัยนะครับผมรวมทั้งไลฟ์สไตล์ของโฟมเองเนี่ยที่แบบว่าชอบเดินทางชอบทำกิจกรรมต่างๆทั้งแบบว่า
ไปเที่ยวไปทะเลไปเดินทางอะไรเอ่อมีกิจกรรม outdoor อะไรต่างๆอะไรแบบเนี้ย
ชอบโดนแดดชอบไปออกแดดชอบอาบแดดชอบจังชอบอะไรที่มันแบบว่าเออทำให้ตัวผิวเราเนี่ยเข้มๆขึ้นใช่ไหมครับอย่างแบบเวลาอาบแดดตากแดดอะไรเงี้ยเราก็จะชอบแบบถอดเสื้อถอดกางเกงแล้วก็แบบว่าไปนอนอยู่ในแดดอะไรจริงจังเลยแล้วทำให้มันผิวมันเข้มแบบนี้ซึ่งมันก็จะส่งผลทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดปัญหาหลายๆอย่างตามมาไม่ว่าจะเป็นพวกริ้วรอยต่างๆผิวที่หย่อนคล้อยก่อนวัยอันควรแล้วก็พวกสีผิวไม่สม่ำเสมอแล้วก็พวกแบบว่าการเสียความชุ่มชื้นอะไรต่างๆในผิวอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับซึ่งแป้งฝุ่นที่โฟมเลือกใช้ในวันนี้เนี่ยก็จะต้องมาครอบคลุมถึงประเด็นตรงนี้ด้วยนะครับผมซึ่งสามปัจจัยหลักที่โฟมเนี่ยใช้ที่จะเลือกแป้งตัวหนึ่งมาทาบนผิวหน้าเราเนี่ยก็ได้แก่ข้อแรกเลยนะครับผมก็จะต้องเป็นแป้งที่ไม่มีสีหรือว่ามีสีได้แต่ว่าต้องไม่โป๊ะมากนะครับผมแล้วก็ข้อสองก็คือต้องเป็นแป้งที่มีความปกปิดที่ค่อนข้างโอเคหน่อยนะช่วยแบบว่าคุมมันเบลอรูขุมขนอะไรได้เงี้ยก็โอเคแล้วนะครับผมคือไม่จำเป็นจะต้องแบบใช้แล้วแบบหนาเวอร์หรือว่าแบบว่าเป็น cakey เวอร์ขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยเออก็โอเคแล้วขอแค่แบบเนียนๆเบาๆบางๆแต่ว่าปกปิดอยู่นะครับผมข้อสามเลยเนี่ยนอกจากปกปิดผิวแล้วนะครับผมยังต้องเป็นแป้งที่ปกป้องผิวได้ดีอีกด้วยก็คือว่าพวกสารในแป้งต่างๆอย่างเงี้ยจะต้องไม่เป็นอันตรายต่อผิวใช้แล้วไม่แพ้แล้วก็ไม่เกิดการอุดตันใช้แล้วไม่สิวขึ้นเออเยอะไหมและที่สำคัญเลยเนี่ยถ้าเกิดว่า เป็นแป้งที่ช่วยมาป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แล้วเนี่ยก็จะยิ่งได้คะแนนพิศวาสเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าสมัยเนี้ยใครๆก็ต้องป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ถูกปะพูดมาขนาดนี้แล้วโฟมก็ไม่ได้มาตัวเปล่าๆคนเดียวนะครับผมโฟมก็มีผลิตภัณฑ์ที่โฟมเนี่ยชอบมากๆอยู่ตอนนี้มาอวดด้วยกันนั่นก็คือ
นี่เลยแป้งฝุ่น Dermaction Plus by Watsons Men Loose Powder
สองตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแป้งฝุ่นที่จะมาช่วยในเรื่องราวที่เราพูดถึงไปทั้งหมดเนี่ยได้ดีงามมากก็คือเป็นแป้งที่โฟมเนี่ยเลือกใช้อยู่นะตอนนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งบอกก่อนเลยละกันว่าแป้งรุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นแป้งที่ผลิตมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาผิวของผู้ชายโดยเฉพาะตามชื่อเลยนะครับผมมันก็ไม่ลังเลที่โฟมอ่ะจะเลือกหยิบแป้งสองตัวนี้เนี่ยมาใช้นะครับผมซึ่งเขาก็จะมีเทคโนโลยี Turbo Treat ห้าจุดศูนย์ นะครับผมที่จะมาช่วยตอบโจทย์สามข้อที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อแรกเลยก็คือ Affipore Affipore เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบสารสกัดหลักนะครับผมของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาเนี่ยจะสกัดมาจากพืชชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า Barosma Betulina Leaf นะครับไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมถ้าเกิดว่าใครดูเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะแล้วก็เขาเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพในเรื่องราวของการคุมมันปกปิดรูขุมขนทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยมีความแบบเบลอดูแบบว่าดูหน้าเรียบเนียนกริบแล้วก็เป็นสารสกัดที่จะมาช่วยในเรื่องราวของการแบบว่าควบคุมความมันระหว่างวันได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับผมข้อสองเลยเนี่ยก็คือ Black Complex นะครับผมก็คือสารสกัดจากพืชสีดำหกชนิดด้วยกันซึ่งพืชแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีความสามารถในการช่วยบำรุงผิวหน้าเราเนี่ยแตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการเช่นต้านการอักเสบเอยต่อต้านอนุมูลอิสระเอยนะครับผมรวมไปถึงว่าการช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินทำให้ผิวเราเรียบเนียนสม่ำเสมอก็เรียกได้ว่าไม่ได้แค่มาปกปิดอย่างเดียวแต่ว่ามาช่วยปกป้องผิวพร้อมทั้งบำรุงผิวเราไปในตัวด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างที่สามเลยก็คือ Particle Pollustop นะครับผมก็อย่างที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้เนาะว่าแบบว่าถ้าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่มีจุดขายที่แบบว่าจะมาช่วยป้องกันฝุ่นเราเนี่ยก็อาจจะแบบได้คะแนนพิศวาสไปนิดนึงซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีนะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยพร้อมรับสถานการณ์ที่จะต้องถอดแมสเดินได้เลยนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวโฟมจะลองทาให้ดูทั้งสองตัวนี้เลยละกันนะว่ามันออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมโฟมไม่ได้มีแค่สองตัวนี้มาทาให้ดูอย่างเดียวโฟมจะขอเอาแป้งเด็กเนี่ยที่เราใช้กันอยู่สมัยเด็กๆเนี่ยมาทาเปรียบเทียบกันให้ดูไปเลยละกันนะว่าการที่เราเนี่ยใช้แป้งเด็กกับแป้งฝุ่นที่เป็นแป้งแบบแป้งโปร่งแสงแบบเนี้ยมันจะแตกต่างกันแค่ไหนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีแบบน้องๆที่เป็นแบบว่าเออผู้ชายเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็ยังทักมาคุยกับโฟมอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยพี่ครับคือแป้งฝุ่นอ่ะมันก็คือแป้งฝุ่นกับแป้งเด็กก็คือแป้งฝุ่นเหมือนกันถูกป่ะแต่ว่าทำไมเราใช้แค่แป้งฝุ่นที่เรามีอยู่ที่บ้านไม่ได้หรอต้องทำไมจะต้องใช้แบบแป้งฝุ่นอะไรที่เป็นแป้งฝุ่นแบบเนี้ยทั้งๆที่มันเป็นแป้งฝุ่นเหมือนกันเราก็เลยแบบเออว่ะทำไมนะแต่ว่า ความแตกต่างมันมีอยู่ครับ ซึ่งเดี๋ยวโฟมจะมาลองทาให้ดูเลยแล้วกันนะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวโฟมจะทาข้างซ้ายเป็นแป้งสีนูด แล้วก็ข้างขวาเนี่ยเป็นแป้งสีโปร่งแสงแล้วกัน แล้วก็ตรงหน้าผากเนี่ยตรงที่มันๆเยอะๆเนี่ยโฟมจะทาแป้งแป้งเด็กนะครับผม ลองทาให้ดูสามจุดเลยว่าจะต่างกันยังไงนะครับผม ตัวแรกก่อนเลยแล้วกันนะ ตัวที่ชอบที่สุดเลย ตัวนี้เนี่ยคือจะไม่มีสีไม่มีแสงไม่มีแสงหรอ มีแสงโปร่งแสงไม่มีสี เออ ตัวนี้เนี่ยก็จะดูออกได้เลยจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับผม โลโก้เขาก็จะเป็นแบบตัว เอ็ม แบบนี้ ฝาเขาเนี่ยสามารถล็อกได้ แล้วมันไม่หกแน่นอน จะมีแบบล็อกอีกชั้นหนึ่งอ่ะ อันนี้คือไม่ได้ล็อก แต่ว่าพอล็อกแล้วเนี่ยมันก็จะแบบ ป๊อกขึ้นมาทีหนึ่ง แน่ใจได้เลยว่ามันจะไม่หกเลอะกระเป๋าเรานะครับผม เปิดมาก็เป็นแบบนี้ เขาก็จะมีพัฟมาให้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็แป้งเป็นสีอย่างนี้ สีขาวสะอาดสะอาด มันสามารถใช้ได้ใน everyday use ของโฟมเลยอะไม่ว่าจะไปไหนทำอะไรนิดๆหน่อยๆอะเราสามารถใช้ตัวเนี้ยไปได้เลยก็คือเวลาใช้ไปแล้วเนี่ยพวกรอยสิวรอยดำจุดด่างดำต่างๆ มันก็อาจจะแบบจางลงได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ถึงกับเบลอไปทั้งหมดนะครับผม แต่ว่าพวกไอ้รูขุมขนอะไรแบบเนี้ยกับความคุมมันแล้วอะเราว่าตัวเนี้ยค่อนข้างโอเค ซึ่งเวลาโฟมใช้ใช่ไหมเวลาโฟมไปทะเลอะโฟมก็จะชอบใช้ตัวเนี้ยเพราะว่ามันไม่มีสีแล้วมันก็เวลาเหงื่อออกอะไม่ไหลมาเยิ้มมาใส่เสื้อผ้าเราประมาณนั้น หรือว่าเวลาไปซื้อของปากซอยอะไรเงี้ยตัวเนี้ยก็เอาอยู่ใช้ได้อยู่เลยนะครับผมเนี่ยดูดิ ไม่ได้มีสีขนาดนั้นเหมือนแบบไม่ได้ทาแป้งอะ <laughs> เหมือนแบบไม่ได้ทาอะไรเลยด้วยซ้ำมันก็จะมีความแบบความมันลดลงเฉยๆ ตัวเนี้ยก็เอาอยู่ไปไหนแบบชิลๆง่ายๆอ่ะได้เลย ตัวนี้ชอบใช้บ่อยสุดนะครับผมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวผมก็จะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยใช้เครื่องสำอางอะไรเยอะแยะแล้วถ้าเกิดว่าใช้แค่เนี้ยแล้วมันคุมมันได้มันทำให้หน้าเราแบบไม่เยิ้มได้สักสักแป๊บหนึ่งสัก เจ็ดแปด ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็โอเค อีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ก็ฝาเนี่ยสองตัวนี้หน้าตาเหมือนกัน ฝาหน้าตาเหมือนกันเดี้ยตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น
Dermaction Plus by Watsons Men Loose Powder.
สีนูดจริงๆแล้วเนี่ยเขาแค่ชื่อสีนูดเฉยๆแต่ว่ามันไม่ถึงกับนูดแบบนูดขนาดนั้นมันแค่แบบว่าใกล้เคียงกับสีผิวซึ่งจะมีความแบบออกโทนผิวนิดนึง skin tone มากกว่าตัวนี้ที่เป็นโปร่งแสงไม่มีสี ให้ดูเนื้อแป้งก่อน เนื้อแป้งก็เป็นอย่างนี้เลย ผมก็จะใช้แบบเวลาไปงานเจอคนนิดๆหน่อยๆนะครับผมใช้ตัวนี้เนี่ยสามารถอยู่ได้ตลอดทั้งวันเลย เวลาเรื่องของพวกรอยสิวหรือว่าสีผิวที่มันไม่สม่ำเสมอน่ะเรารู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างทำได้ดีกว่าอีกตัวหนึ่งเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างมีสีแล้วเวลาทาไปแล้วอะหน้าเราก็จะมีความแบบแน่นขึ้นมาระดับหนึ่งระดับหนึ่งอะ คือไม่ได้ถึงกับแบบมันลอยวอกขนาดนั้นนะแต่แค่แบบว่าเออมันดูพร้อมไปออกงานได้ไปเจอคนนู้นคนนี้ได้อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างไม่โป๊ะไม่แน่นมากขนาดนั้น คืออย่างจะมีอีกทริคหนึ่งก็คือว่าเวลาที่โฟมไปวันเบาๆอะไรเงี้ยเช่นแบบไปคาเฟ่เสาร์อาทิตย์หรือว่าไปเจอครอบครัวนะครับผมเราก็จะใช้ด้านนี้เนี่ยที่เป็นแบบว่าทาแป้งที่ไม่มีสีไปแล้วเนี่ยแล้วก็บริเวณใต้ตาเนี่ยผมก็จะใช้ อย่างเงี้ยกลบใต้ตาไปเพราะว่าใต้ตาเราเนี่ยมันก็จะมีความแบบคล้ำนิดนึงแล้วก็จะใช้สองตัวร่วมกันนะครับผมบริเวณส่วนอื่นเนี่ยก็ทาเป็นแบบโปร่งแสงปกติแต่ว่าฝั่งเนี้ยเนี่ยที่ทาทาแบบมีสีทั่วหน้าอย่างเงี้ยก็จะเหมือนใช้สำหรับไปออกงานออกอีเวนต์ไปงานแต่งอะไรเงี้ยได้สบายมาก ดูความเนียนความเนียน มันก็จะไม่ไม่หนีกันมากแต่ว่าแค่ความสีอ่ะอันเนี้ยจะออกมีความขาวความใสๆนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยจะออกเป็นแบบเป็นผิวมากกว่าซึ่งโฟมอ่ะรู้สึกว่าฝั่งเนี้ยมันเนียนกว่าแต่ว่ามันก็จะหนักหน้านิดนึงแต่ว่าพอฝั่งเนี้ยมันแบบพอมันเซ็ตตัวสักแป๊บนึงแล้วอ่ะมันก็จะแบบเป็นเหมือนผิวเราเลยนะครับผมมันก็จะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ glow ไม่ได้ฉ่ำเท่านี้แต่ว่าอันเนี้ยก็คือแบบแบบเนียนอ่ะเออผมก็ชอบฝั่งนี้เหมือนกันก็คือชอบทั้งสองฝั่งนั่นแหละครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กับแป้งเด็กให้ดูกันเลยแล้วกันนะว่ามันจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับผมเทใส่ฝานี้อันนี้นะครับเป็นแป้งเด็กที่มาจากกระปุกเลยนะนี่นี่ฟูฟู <laughs> แล้วเดี๋ยวผมจะใช้อันนี้ที่เป็นแปรงแต่งหน้านะครับผมลองโบกดูน้องก็คือขาวมากเดี๋ยวจะทาบริเวณที่มันมันที่สุดนะครับผมซึ่งเป็นบริเวณหน้าผากอืมเปรียบเทียบกันระหว่างด้านนี้ด้านนี้แล้วก็หน้าผากคือส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าบริเวณที่เป็นแป้งเด็กอะครับมันจะมีความแบบชัดเจนความเป็นแป้งอะคือมันจะเป็นคราบแบบขาวๆอะไรแบบเนี้ยนึกออกปะดูดูความขาวแล้วมันเหมือนแบบเอาอะไรเทาๆมาปิดโบกตรงตรงนี้เอาไว้อะเออคือมันจะไม่มีความซึมลงไปในผิวมันก็คือจะเป็นแป้งที่แบบแค่มาเกาะเท่านั้นเองอะถ้าเกิดว่าเราเอาแป้งพวกนี้เนี่ยไปทาตามแบบตามตัวตามร่างกายเพื่อความแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่รู้สึกหรอกว่ามันว่ามันเป็นสีหรือมันเป็นอะไรเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบไปโดนเหงื่อโดนผิวเราแล้วมันก็จะหายไปเองแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ในการแบบใช้ในการมาทาหน้าเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีความแบบมั่นใจมากขึ้นเสริมลุคเรามากขึ้นผมว่าการใช้แป้งประเภทอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะแล้วก็แบบไม่ได้ถูกจุดขนาดนั้นเพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้สร้างมาเพื่อความสวยงามเออเอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยใช้แป้งฝุ่นแป้งเด็กทาตัวอะไรเงี้ยก็พอแล้วก็ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมว่าแบบความต่างอะความเนียนความผิวความสีความเทาอะไรเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยออกเทาตรงเนี้ยออกเป็นผิวเราแต่สว่างสว่างตรงเนี้ยเอาเป็นผิวเราแต่ว่ามีความแบบนุดนูดนิดๆอะอมอมสีผิว ที่มันเนียนขึ้นนิดๆอะแต่ว่าเนี่ยก็จะเป็นสีเราที่แบบบวกความขาวสว่าง เราว่าการที่จะซื้อแป้งอะไรแบบนี้มาใช้ในการทาหน้าสำหรับผู้ชายนะ แล้วก็สำหรับทุกวันในการใช้งานเนี่ยเราว่ามันไม่ได้เหนือไปกว่าแรงมันราคามันสบายกระเป๋ามากนะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผม สอง สีเลยนะ ก็สามารถไปหาซื้อได้เลยที่วัตสันทุกสาขาเลยนะครับผมในราคา สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น นอกจากแป้งที่ผมเอามาโชว์ให้ดูแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ทำมาเพื่อผิวผู้ชายโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น Day Lotion นะครับแล้วก็ลิปบาล์มนะฮะที่แบบว่าทาแล้วเนี่ยก็จะแบบทำให้ปากของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นโดยที่ไม่ทำให้ปากเราเนี่ยมีความแบบวาวเวอร์จนเกินไปอะไรประมาณนี้ ก็ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ทั้ง สี่ ตัวนี้นะก็ไปหาซื้อได้เลยนะครับผมที่วัตสันออนไลน์แล้วก็วัตสันช็อปทุกสาขาเลยนะครับ เอาเป็นว่าในวันนี้เนี่ยโฟมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปที่โฟมเอามาฝากกันในวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย